ฮิโรชิครับไปโทษตอตตินะครับแฟนคลับฮิโรชิโทษตอตตินะครับผมไม่เกี่ยวนะครับ ผมรับเงินมานะครับไปย้อนดูได้ผมรับเงินมานะครับไปโทษตอตตินะครับผมไม่เกี่ยวเด้อ
มันห้าวนะไอ้ฟ้ามันห้าวอ่ะ
เออไม่รู้เลย
แจ็คโชว์ให้ผมดูหน่อยได้ปะอ่ะ
ค่าอะไร
ทำให้ผมดูหน่อยเอาไปเลี้ยงฮิโรชิหน่อยลองนะผมอยากเห็นผมอยากเห็นขอแบบหมดปีศาจเลยอ่ะ
พวกเซตซิกซิก
นั่นดิอะไรหยินมาอยู่ก่อนมึงอีก
พวกเซตซิกซิกเขาเอาไงต่อ ให้พี่ดอบดูใช่ไหมพี่ ผมก็จะเอาพวกเพื่อนมาอยู่ด้วย
เนี่ยตั้มไอ้ไม่ใช่หยินก็ถามแจ็คดิ
เขาไงเขาไป
แจ็คอยู่ยังไม่ถาม
เขามาเล่นไหนก็นั่นนะ
เออครับแจ็คไม่หยินมีอะไรถามอะ
ว่าไงครับ
เขาอยู่นู่นเขามีอะไรถามมาถามผมไม่รู้ไงเพิ่งมา
โอไอเอโอเป็นปริโอไป
จะถามว่ามีอะไรกันคะเมื่อกี้
พูดไกลกับฝนมันตกไม่ยิน
มีอะไรกันคะเมื่อกี้
ไม่มีอะไร
เขาก็มองหน้าเขา
ไม่มีอะไรครับ
เปียกอยู่ป่ะเปียกไม่เนี่ยหน่อยดิ
ตั้มฝากด้วยนะน้อง
เปียกไม่อยู่พี่
ได้พี่
เดี๋ยวกูได้ค่าจ้างแล้วพอละ
เดี๋ยวพี่
เจ็ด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 
ผมคิดว่าเดี๋ยวเขาก็น่าจะเข้ามา
ไปเดินต่อเองเด้อไอ้เหี้ย กูไม่รู้แล้วกูไม่รู้แล้วเจ๊อะไรเพื่อนเจ๊อะไรเพื่อน
เลข1262อ่ะ กูไม่รู้แล้ว
ไปแล้วจ้า กูไม่รู้แล้ว
แจ็ค
ว่าไงครับว่าไง
เขาเก็บบัตรประกันแล้วนะจะให้เขาไป
มาหน้ามานี่เลยมาหน้าบ้านเลยหน้าบ้านเขาอะ
โอเค
กูไม่รู้เด้อกูก็ <laughs> ไปดูใครอยากดูไปดูต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะไปละ ดูจงไอเจสอะไรเงี้ย ไปเดินต่ออะไรยังไงก็ไปดูต่อนะครับ ไปดูหลายๆมุม เดี๋ยวโดนใครกระทืบบ้างกูก็ไม่รู้เด้อไอ้เหี้ยกูไม่รู้ กูไม่รู้ <laughs> ไม่โทษผมไม่ได้นะครับโทษตอตินะครับโทษตอตินะครับไปโทษตอตินะครับโทษผมไม่ได้นะครับโทษตอตินะครับ โทษตอตินะครับผมไม่เกี่ยวนะครับตอติจ่ายตังค์ครับผมเล่นตามตังค์ครับแค่นั้นแหละ ฮิโรชิครับไปโทษตอตินะครับแฟนคลับฮิโรชิโทษตอตินะครับผมไม่เกี่ยวนะครับ ผมรับเงินมานะครับไปย้อนดูได้ผมรับเงินมานะครับไปโทษตอตินะครับผมไม่เกี่ยวเด้ออย่าด่ากูเด้อไปโทษตอตินะ ผมไม่เกี่ยวแค่นั้นแหละ ตอนแรกผมก็ลืมฮิโรชิไปแล้วนะแต่ว่าตอนติมาเอ้ยเรียกฮิโรชิให้หน่อยดิเดี๋ยวแล้วก็ให้ตังค์มาโอเคไปโทษตอติเลยกูไม่เกี่ยวเด้อ ไปละจ้า ไปละจ้า ไปละ ไปประมาณนี้แล้วกันนะครับประมาณนี้ใครอยากรู้ว่า คนในเมืองจะ รับส่งกันยังไงก็ติดตามดูได้นะครับใครที่อยากแบบเหงาๆนั่งดูอะไรเงี้ยไปลองหาดูได้นะครับก็ ถ้าสมมติในมุมผมนะผมจะบอกงี้ถ้าสมมติว่าฮิโรชิอาวุธหายเนี่ย จะมี3แก๊งที่เล่นได้ตอนนี้ มี3แก๊งที่รับผิดชอบ มีใส่เสียไม่ได้1จะมี ฮิโรชิที่อยู่ในวงแล้วก็ จะดูพระเอก จะมีใครเข้ามาหรือเปล่าอันนี้รอดูแก๊งที่3จะมีพระเอกมาหรือเปล่า รอดูนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ
ฮิโรชิล่ะ
ฮิโรชิก็มันไปไหนแล้วไอ้สายฟ้าไปไหนแล้ว
มันห้าวนะไอ้ฟ้ามันห้าวอ่ะ
เออไม่รู้เลย
แจ็คโชว์ให้ผมดูหน่อยได้ปะ
มันไปแล้ว
ไหนๆก็มาแล้วอาแจ็คไปดิเรียกไอ้ฮิโรชิคุยต่อเลยปะ
เรียกตามเรียก
ไม่ต้องเรียกตรงนี้หรอกไปหาเขาหน้าบ้านเนี่ย
ไปผมไปดูได้
แจ็คปะ
ได้มาเทสขอแยกมารับเรื่องคนหนึ่งครับ
ครับผม
ผมจะบอกว่าอย่าลืมส่งตัวแทนมา ทำแบบสอบถามด้วยนะครับในประกาศจากสภาครับในนิตยสารประเทศลิงก์นั้นเลยแก๊งเรายังไม่ได้กรอกเลย
นี่ตามมานี่
อ๋อครับผม
ได้ครับได้
ครับ
พี่แจ๊คพี่เจพี่จอดไปจริงใช่ไหมพี่ผมไม่อยากพี่ไป
ไม่ไป ไม่ให้ไปหรอก
ให้พี่แจ็คไปนี่ไง
อ่ะแจ็คเลขอะไรครับ
1138ครับอะไรครับนี่
อ่ะ
ค่าอะไรครับ
ทำให้ผมดูหน่อยเอาไปเลี้ยงฮิโรชิหน่อย
โอ้มันไม่อยู่ไอ้สายฟ้าไม่อยู่เนี่ยครับ
น้องนะผมอยากเห็นขอแบบหมดปีศาจเลยอ่ะ
มันไม่อยู่นี่
เห็นน้องๆมันก็ตามมา
ต้องไปที่บ้านแจ็คไป
ใช่
ไปบ้านมันกันไป
ไปตามพากูไปยืนยันก่อนไป ยืนยันก่อนไป
ยืนยันอะไรไม่เอาพี่แจ็คไป
แจ็คอะไรเนี่ยพี่แจ็ค
มาเร็วทางนี้ที่เบิกว่าทางนี้แจ็ค
อีก2 ปีอะ
ควรกูไม่เข้าเมืองแม่งกว่าไอ้เหี้ย กูหนีเนี่ยกูหนีแบบเป็นยันเดือนหน้ากูแบบเป็น stream แบบเกมแบบเกมปลูกผักอะ
ทำไมพี่
ไม่มีนะ
เอา34เอา34มีครับ
34ไอ้แจ็ค34เพื่อน
ครับ
โคตรปั่นอ่ะกูบอกเลย
ไปดาวเท้าอะไปดาวเท้า
แจ็คลองขับคันนี้ดูให้หน่อยครับว่ามันสมดุลอะไรหรือเปล่า
ไปครับ
แน่
เจ๊กันไปเจ๊กันไปเจ๊กันไป
ไปเลยครับไปเลยครับเจอกันหน้าบ้าน
พี่โตเกียวเลย
เกียวเบอร์อะไร
สอง